ท่านประธานที่เคารพกระผมนายชน้านสีแก้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดน่านเขตเลือกตั้งที่สองพักเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภากลับกับคุณท่านประธานครับที่ให้โอกาสผมได้มีส่วนร่วมอภิปรายในวาระรับประการแห่งข้อมังคับการประชุมรัฐสภาฉบับที่พศ ที่เพื่อนสมาชิกนะครับขอญาติเอานามท่านสนสผลิตว,วชริรศิลป์และคณะเป็นผู้เสนอฟังจากการถแถลงหลักการและเหตุผลฟังจากเพื่อนสมาชิกได้อภิปราย <S <S ผมเองต้องขออนุญาตรรท่านประธานครับประการแรกสุดขออนุญาตท่านประธานบอกว่าวาระนี้เป็นวาระรับประการครับเป็นวาระหลับการซึ่ง เมื่อสภาหแห่งนี้หรือรัฐสภาเนี่ยรับหลักการไปแล้วเราจะไปพิจารณารายละเอียดในรายมาตราต่อไปเพราะฉะนั้นประเด็นสําคัญที่ผมเน้นตรงนี้เนื่งเพราะผมเองต้องตอบกับท่านประธานกับเนท่าธะธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกด้วยความเคารพนะครับสมาชิกรัฐสภาหแห่งนี้ผมเห็นชอบนะครับเห็นด้วยว่าควรรับหลักการเพราะหลักการที่เสนอมามีทั้งหมด4ข้อนะครับข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4 ข้อ1 2 4ไม่มีประเด็นไม่มีปัญหาใดๆกับเป็นเรื่องที่ดีนะครบับกับการทําหน้าที่ของพวกเราในฐานะสมาชิกรัฐสภาในที่ประชุมร่วมรัฐสภาจะมีประเด็นที่เพื่อสมาชิกได้ความให้ความเห็นมากคือหลักการข้อที่3แก้ไขเพิ่มเติมเ,มเกี่ยวกับการตั้งคณะการรมการเพื่อพิรณาร่างรับนูนแก้ไขเพิ่มเติมและเงื่อนไขในการพ้นจากตําแหน่งกรรมการประเด็นนี้มีที่ ถ,ถกเถียงและให้ความเห็นกันอย่างมากมายท่านนครับเหตุผ so ลที่ผมเห็นคนรับหลักาการก็คือว่าการเขียนหลักการตามที่ผมได้ได้อ่านให้ธรรมทานฟังไปเนี่ยเพื่อนสมาชิกเป็นหลักการเชิงกว้างครับว่าโดยเรื่องการตั้งกรรมธิการหลักการไม่ได้เขียนลึกลงไปในสาระนะครับที่ตัวบทเขียนรองรับในมาตรา123และมาตรา123รอยทับหนงิงครับ เหตุผลอาจจะมีเขียนระบุเจตนารมณ์ชัดว่าจะตั้งคนที่ไม่ใช่เป็นสมาชิกรัฐสภามาเป็นกรรมธิการผมขีดเส้ในใต้นะครับเราจะไม่พูดว่าประชาชนคนนอกสำหรับผมเองผมพูดตามตัวหนังสือที่เขียนตั้งบุคคลที่ไม่ใช่สมาชิกรัฐสภามาทำอะไรที่เป็นกรรมธิการได้นั้นมันระบุไวในเหตุผลนะครับซึ่ง ตัวบทเปิดกว้างอย่างนี้เนี่ยมันเปิดให้สภาอย่างนี้สามารถรับหลักการได้แต่ถ้าหลักการเขียนมัดมือหรือปิดปากสมาชิกและสภานะครับเขียนว่าตั้งกรรัการจากบุคคลที่ไม่ชาสมาชิกแล้วเนี่ยผมอาจจะมีประเด็นที่เกิดข่าวเป็นท่านประธานว่าผมอาจจะรับหลักการไม่ได้อันนี้เป็นเหตุผลประการที่หนึ่งครับเหตุผลประการที่สองท่านประธานครับหลักการเขียนเชิงกว้างอย่างนี้เมื่อไปดูตัวบทแล้วเนี่ยส <at> e er ิ่งที่ เป็นข้อถกเถียงแห่งนี้เป็นความสวยงามในระบบประชาธิปไตยเรามีเวทีในชั้นกรรมิการที่จะเปิดข้อถกเถียงได้เพราะหลักการสําคัญที่มีข้อถกเถียงกันคือว่าเราสามารถตั้งบุคคลไม่ใช่สมาชิกรัฐสภามาเป็นกรรมนิการได้หรือไม่ได้หรือไม่ไไมแน่นอนครับคนเห็นสองฝั่ง,อ,ง,งอีกฝั่งบอกได้อีกฝั่งบอกยังไม่ได้และแต่เหตุผลครับ ผมจะไม่ท้าความลงไปแต่ละท่านอ้างอย่างไรแต่ว่ามันเป็นข้อพิจารณาว่าได้หรือไม่เวทีกรรมนิการนะครับจะเป็นเวทีที่หาบทสรุปทางข้อกฎหมายข้อที่จริงว่าทำได้ไหมเสียงข้างมากในกรรมิการว่ายอย่างไรเมื่อสรุปแล้วสภาแห่งนี้เรามาร่วมในพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับในวาระที่สองที่สามเมื่อกลับเข้าสู่การประชุมร่วมเรานะครับนั่นคือ เหตุผลข้อที่สองที่ผมคิดว่ารับได้นะครับท่านประธานที่เคารพครับสิ่งที่ผมอยากจะฝากเป็นข้อสังเกตเมื่อรับหลักการไปแล้วก็คือข้อพิจารณาที่ผมเน้นเมื่อสักครู่ว่ามันควรจะตั้งจากบุคคลที่ไม่ใช่เป็นสมาชิกรัฐสภาได้หรือไม่ในความเห็นผมผมขอฝากประเด็นไว้เป็นข้อสังเกตไปยังกรรมการทิการนะครับฝากไปพิจารณา เหตุผมขนะเหตุผลผมขณะนี้นะครับดูตามบทบติยา่งรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้องสมาชิกหลายท่านได้พูดไปแล้วท่านวีเดพน์ขอญาตเอ่นนามท่านท่านได้พูดไปพิปรายดีมากครับเราพูดถึงมาตรา129ว่าด้วยตั้งกรรมธิการรัฐธรรมนูนมาตรา129เเขียนไว้ชัดนะครับว่าสภาไหนตั้งอะไรได้ไม่ได้เขียนชัดครับ สภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวิสราตั้งกรรมการสามัญวิสามัญกรรมการร่วมกันไม่มีบทบัญญัติใดของรัฐธรรมนูญตาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับที่เขียนบอกให้รัฐสภาตั้งกรรมการวิสามัญวิสามัญคือกรรมการที่สามารถตั้งจากบุคคลภายนอกเข้ามาร่วมบุคคลที่ไม่ใช่สมาชิกนะครับมาเป็นกรรมการพิจารณาได้แล้วตั้งเป็นการเฉพาะ หรือเฉพาะกิจเฉพาะข่าวในนั้นนั้นไปไม่มีครับไม่มีเขียนไว้เพราะนั้นเจตนารัฐมนุนเนี่ยมันไม่ได้เขียนไม่ชัดนะครับเพราะนั้นเป็นข้อถกเถียงที่เราไปพูดก,กันในชั้นกรรมธิการได้ประการที่สองครับรัฐธรรมนูญมาตรหา256ที่เป็นเรื่องโดยตรงเลยก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญท่านประธานครับในวงเล็บสผมขออนุญาตอ่านนี้ท่านประธานฟังนะครับเมื่อสักครู่เพื่อนสมาชิกได้กุนาน์นำเสนอไปแล้ว กรณีที่เป็นร่างรัฐน,นูนลแก้ไขเพิ่มเติมที่ประชาชนเป็นผู้เสนอต้องเปิดโอกาสให้ผู้แทนของประชาชนที่เข้าชื่อกันได้แสดงความคิดเห็นด้วยก,การบัญญัติถ่อยคาในรัฐมน,นูลอย่างนี้คำริการยกร่างรัฐมนูลน,นะครับสมาชิกในขณะที่นั้นพิจารณาเนี่ยถ้อยคำนี้ย่อมพิจารณาอย่างถี่ถ้วนว่าหมายถึงอะไรเจตนารมคืออะไร แน่นอนครับถ้าไปเปิดดูจะต้องมีการอภิปรายว่าการแสดงความคิดเห็นนี่หมายถึงเป็นกรรมการด้วยหรือไม่ชัดครับเขาให้ไม่มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นเช่นไปรับฟังความเห็นหรือตั้งเข้ามาเป็นที่ปรึกษาได้ปรึกษาคณะกรรมการได้ครับจากบุคคลภัยบุคคลที่ไม่ใช่สมาชิกมาแสดงความเห็นให้ความเห็นในชั้นกรรมการได้หรือเชิญเข้ามาให้ความเห็นในชั้นกรรมการได้เลยนั่นเจตนารม รัฐมนูลเขียนอย่างนี้เนี่ยถ้ารัฐมนูลต้องการให้มีบุคคลที่ไม่ใช่สมาชิกมาเป็นกรรมิการเขาต้องเขียนในตรงนี้ให้ชัดรัฐมนูลเราเป็นรัฐมนูลรายลักษณ์อักษรนะครับต้องตีความตามรายลักษณ์อักษรเพราะฉะนั้นด้วยความเคารพคาแทนโดยสรุปครับผมเห็นว่าในชั้นนี้เนี่ยเรารับประการได้และไปตั้งกรรมนิการพิจารณานะครับในสาระ บัญญัติของข้อบังคับที่เขียนออกมารองรับแต่ละข้อโดยเฉพาะมาตรา123และมาตรา123ทับหเพราะคำว่าวิสามัญเนี่ยมันเป็นตัวกำหนดตัวบังคับไว้ฝากท่านกนรรมิการไปพิจารณาครับขอบคุณท่านประธานครับ